มีหม่องใดดีแน่บ่นี่ เก็บเมงนะ เก็บเมง อย่าปล่อยให้มันเห็นหงอก เขาสิว่า โอ้ย จะแม่นโรงพยาบาลนี่ จะแม่นหาคนเฮ็ดเวียกบ่ได้ เอาเกษียณแล้วก็ยังเอาแล้วมาเฮ็ดเวียก เห็นยัง เริ่มปิดเหม่งแล้วไหม ผอ.คะ ซื้อเป็นสวัสดิการไว้ให้ลูกน้องใช้หน่อยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ผมยาวมันจะสวยมานี่จะสาธิตผมยาวคุณน้องคนนี้ให้ดู แล้วก็ที่สำคัญจะให้ดูว่าใส่ละอัน
คนอยากให้ควันยางโชว์
ขอร้องนะคะ สีสมเด็จทำทั้งโรงพยาบาล ใครไม่ยกแยกยัดรู้สึกตกเกรด เขาเห็นกันเหมือนโรงพยาบาลเป็นไหนงามบอดูดีมีคุณค่าขึ้นมา คนใส่โบได้มาตรฐานไหมได้มาตรฐานแต่ไม่แพง แต่ถ้าทำแบบนี้แพงขึ้นมาทันทีเลยบไปตลาดบ่ต้องไปต่อเขาให้ฟรีพร้อมพักนั่น คุณหมอจะมาผู้งามแต่เอาพักไปกินมีความเป็นมาตรฐานกว่าปล่อยรอยชาย นะ ยางนี่ยังนี่ ยางนี่ยังนี่ลูก ตัดออกทำไมเอามามัดไว้เห็นยังนั่น เอาคัตเตอร์มาตัดออกให้แล้วแน่นี่ ยางนี่อยู่ด้านหลังนี่ มันจะทำให้เราดูถูก หันหลังไป นี่ยางนี่ ตัดออกคัตเตอร์มา คัตเตอร์อยู่นี่ไงเฟิร์น นี่ตัดออก เอามาทำไมยางนี่ ไม่ต้องมาติดไว้เลย แล้วกุญแจอย่ามาห้อยมันอุยุอัญญะจำไว้ ถ้าเห็นนี่ดีดเปาะเลย เก็บเข้าไปในกระเป๋าให้เรียบร้อยดูเรียบร้อย ถ้าใส่รองเท้าคัชชูเข้าไป ถ้าไม่มีคัชชูก็ใช้รองเท้าผ้าใบสีดำที่มันดูแบบมีความ Skechers หรือของปลอมยังกับใส่มันเถอะ แล้วนั่งลงครับทีนี้ นี่ คนดื้อ คนที่ผมแข็งคือคนดื้อ แค่นี้เอาเท่าที่ทำได้นะครับ ไม่ต้องไปบังคับมัน แต่ว่ามันต้องใส่เยลนิดนึงเนาะให้มันดูเรียบร้อย ให้มันดูเรียบร้อย เวลาตัดผมเนี่ย มันจะมีแบบแหวก มันจะมีร้านที่แบบแหวกแหวกลงแหวกอันเนี้ยให้มันชัดเจน อันนี้คือหมายถึงว่าเขาต้องการให้มันไปทางนี้หมด เออ ทางนี้หมด เอาเยลมาอีก เอาเยลมาอีก เยลจากหน่อย ขันมันเหมิดก็เอาไปใส่น้ำเด้อน้องเด้อใส่น้ำมันก็สิได้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอยู่ ที่กระเฮ็ด เนี่ยค่ะ แป้งไม่มีสำหรับผู้ชายมีแต่สำหรับผู้หญิง ผู้ชายไม่ต้องทาแป้งก็ได้แต่ขอให้ทรงผมเรียบร้อย แต่งตัวให้แบบเกลี้ยงเกลาก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเรียบร้อยมันก็จะดูดีขึ้นมาทันทีเลยเอาลองดูผู้ชายถ้าผมเปียกจะมีเสน่ห์ ผมเปียกมีเสน่ห์เลยค่ะ คุณอะไรคะ ขึ้นมาทันทีนะ แล้วก็ดูผมนะ ดูผมของเขาแบบนี้คือทรงผมผู้ชายที่เป๊ะตัวอย่างที่ดีของการตัดผม แล้วเวลานั้นอย่าลืมนะลูกโทษนะครับ ขึ้นอย่างนี้ค่ะ ท่านนายอำเภอคม
ยาวมากนะคะ ยิ่งกว่านกน้อยอุไรพรนะคะ
ค่ะ
คิวยาวมากแล้วก็ พี่นกน้อยก็เต็มใจที่จะเป็นผู้ให้ในการสร้างคนให้กับเรา ในมุมมองของการแล้วก็อาจจะเป็นน้องๆทุกคน ถือว่าเป็นแบบอย่างของวิชาชีพพยาบาลนะคะ เราจะชื่นชม เวลาการไปเห็นพี่พยาบาลที่เป็นต้นแบบให้น้องๆเป็นไอดอลให้น้องๆได้ก็จะชื่นชมว่าต้องถอดบทเรียนจากพี่ๆออกมาว่า เช่นพี่นกน้อยเนี่ย มีความโดดเด่นในเรื่องของการสื่อสารในการประสบการณ์ในการดูแล ในการจัดการข้อร้องเรียนหรือทักษะความสัมพันธ์ต่างๆ ซึ่งถ้าพูดถึงวิชาชีพเรา ถ้าพยาบาลเป็นแบบนี้สักครึ่งหนึ่งเนี่ยจะทำให้ ผู้รับบริการเนี่ยได้ประโยชน์ เพราะว่าเราเป็นคนที่ใกล้ชิด ทั้งคนไข้แล้วก็ ทีมสหวิชาชีพแล้วก็คุณหมออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับคนไข้ คุณพี่นกน้อยเนี่ยเป็นวิทยากรให้กับทั่วประเทศนะคะ ทั้งเป็นพิธีกรให้กับเวทีสำคัญสำคัญของพวกเราน้องๆก็ ถือว่า ได้มาเรียนรู้สิ่งดีๆที่เหมือนถอดมาจาก tacit knowledge นะคะที่พี่สั่งสมมาแล้วก็เอามาถ่ายทอดจากเรื่องเล่ามันเป็นเหมือนเรื่องเล่าเร้าพลังทำให้ เป็นเรื่องเล่าที่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา พอเล่าเสร็จเราก็จะเชื่อมโยงมาที่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการที่จะนำมา ปรับพฤติกรรมหรือว่าการดูแลซึ่งกันและกันในองค์กรค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่
ค่ะ
มาให้เกียรติกับเราโรงพยาบาลราศี
ค่ะขอบพระคุณ
ได้เวลาหาห้องพักครับ 48 หาห้องพักก่อน 9 30 20อันนี้หอด30เอ้า
ตอนหนา
40อยู่ทางไหนเนาะเนี่ยเนาะ
นั่นจ้าไอ้20
40ครับผม48พุ่นน่ะของผม
48เป็นฝากฟังคุณเด้
ฟังพุ่นไปพุ่นที่บ่เนี่ย
หนูเห็นอย่างนี้
แม่นบ่
ใช่เป็นตามผู้ชายข้างหน้า
โอ้
ใช่ไหม ดูให้อีกก่อนเท่าไหร่นะคะ
48พะนะครับ R48 แม่น
ใช่จ้า48
ฮะ
ใช่
พูดดิ
หลังของประชุมดอกจานนี่ค่ะ
โอ้เป็นพวกสองสั้นแม่นบ่
แม่นค่ะสองสั้น
อ๋อ เออนี่กุญแจน้ำแม่นบ่เอามาแล้วแม่นบ่ผู้ใดเอา
อยู่แถวสระว่ายน้ำ
เอาก็สี่คนนั่นเด้เจ้าก็บ่ซื้อติ
น้ำมาเดียว
ก็สิอยู่ตัวเพิ่นจัดไว้ให้
แม่นบ่
แล้วไปห้องไหน น้ำกันนะมีที่แปดทางเดียวกันเหรอ
กันอยู่ห้องที่แปดก็สิอยู่หม่องเดียวกัน ย่างจนล้าแล้วครับบัดเนี่ยอยู่ทางใดเนาะไหนเนาะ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  ลมหมดมือแล้วครับบัดเนี่ย จนเมื่อย ย่างหาห้องพัก แลโขง ริเวอร์รีสอร์ท แม่นบ่
ฟังเหรอเท่าไหร่ไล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 ่แม่แปดสิบ
โอ้พลังเหมือดแล้วมั้ย
ใช่
เอา
ส่วนกันถึงเนี่ยครับ
แลโขง หาห้องพักครับ อ่ะ โอ้ ผมมันบ่ได้ครับ แต่ว่าไปรับอยู่ในห้องประชุมนั่นแหละครับ น้อง ห้องนี้ดิโอ้45 47 48ได้ห้องพักแล้วครับ 48
เอามันเปิดได้ทั้งนี้ดิไฟ
แม่นค่อยดี
เพื่อนไหนก็พอไปดิ
โอ้ยข้างนอกก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวจักเกียนว่าเกะกะบ่ดูบ่สะอาดสะอาดตา
ใส่ไฟไฟหน่อยเปิดไฟขึ้นมึง
เอ้าจะได้แอร์มันบ่เย็นเองจ้ะ เปิดแต่แม่
อ๋อไม่เกี่ยวนะ ต้องเสียบที่กัน
ห้องพัก
เออมาอยู่ไหน นี่เด้อผู้บอกเนาะ อะเตียวอาเห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวผู้กอง
อันนี้ไฟไฟเขาให้สแกนเอามันบ่
เฮ้
นี่บ่นี่อย่างนี้ โอ้ ร้านอาหาร
มี Wi-Fi บ่
บ่รู้คำหาอยู่ น่าจะมีนะโรงแรมน่ะ นั่นดีนึกว่าแม่นนั่นดีติดต่อเชื่อมต่อ
เออ
Wi-Fi เนี่ย
แม่บอกแม่เดี๋ยวบอกแม่เดี๋ยวกันมา
เออ
นี่
แม่นหยังเหรอเนี่ยห้องน้ำ
ติดต่อ24 ชั่วโมง
ดูห้องน้ำครับ โอ้
รหัส Wi-Fi นั่นแหละ โอ้ย
ผู้ใด ตกใจ ห้องน้ำครับ ห้องอาบน้ำ โรงไอ้ แลโขง รีสอร์ท โรงแรม
เชื่อมต่อได้เหรอ เชื่อมต่อเลย ทราบ มันก็เชื่อมต่อเลย
เขากินก่อนแล้ว
เชื่อมได้ปะ
ได้อยู่ครับแต่ว่าคือสาย
เขากินก่อนแล้ว
ไก่สิโอ้มาแล้วมาแล้ว
ว่าเขากินคนแรกจังได
มือแรงเดี๋ยวครับไปเลี้ยงที่เลี้ยงเลย6:30อันนี้
แอร์กำลังเปิดกำลังเย็น